สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ กลับมาพบกับวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาทบทวนเนื้อหานะคะ เพื่อจะใช้สอบในวันเสาร์นี้กันค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะทบทวนกันในเรื่องที่ 1 นะคะ เป็นเรื่องของสระในภาษาไทยค่ะ สระเดี่ยวนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 18 ตัว แบ่งเป็นสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว สระเสียงสั้นแบ่งเป็น 9 ตัวนะคะ สระเสียงยาวแบ่งเป็น 9 ตัวเหมือนกันค่ะ รวมกันนะคะจะได้ทั้งหมด 18 ตัวค่ะ สระเสียงสั้นนะคะ จะตรงข้ามกับสระเสียงยาวนะคะ อย่างเช่น สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอะ สระโอ สระอ สระอ สระเอะ แล้วก็สระเออค่ะ สระผสมนะคะ จะประกอบไปด้วยสระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว และก็สระอัว ส่วนสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะ จะมีสระอำนะคะ ซึ่งออกเสียงเหมือนมีมอม้าเป็นตัวสะกด สระไอไม้ม้วนนะคะ ออกเสียงเหมือนมียอยักษ์เป็นตัวสะกด สระไอไม้มลายนะคะ ออกเสียงเหมือนมียอยักษ์เป็นตัวสะกด สระเอานะคะ ออกเสียงเหมือนมีวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทบทวนเรื่องของมาตราตัวสะกดกันค่ะ มาตรากอกานะคะ จะเป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกดเลยค่ะ แต่จะผสมด้วยสระเสียงสั้นและผสมด้วยสระเสียงยาวค่ะ เรามาดูนะคะ มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดเดียวนะคะ มี 4 มาตราค่ะ มีมาตรากง มาตรากลม มาตราเกล มาตราเกยนะคะ มาตรากงนะคะ กงเห็นไหมคะ จะมีงองู ก็คือมีงองูเป็นตัวสะกด ตัวสะกดนะคะ คือตัวที่อยู่ด้านท้ายนะคะ มาตรากลม คือมีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ มาตราเกลนะคะ มีวอแหวนเป็นตัวสะกด ยกเว้นนะคะ สระอัว สระอัวนะคะ ถือเป็นสระไม่ใช่มาตราตัวสะกดนะคะ มาตราเกยนะคะ มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ยกเว้นสระเอีย เพราะสระเอียนะคะ เป็นสระไม่ใช่ตัวสะกดค่ะ มาตราตัวสะกดนะคะ ที่มีตัวสะกดหลายตัวนะคะ มีมาตรากกนะคะ มาตรากกนะคะ จะมีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นขอไข่ คอควาย และฆอระฆังค่ะ ต่อมานะคะเป็นมาตรากฎค่ะ จะมีดอเด็กเป็นตัวสะกด นอกจากนั้นนะคะยังมีจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง ศอศาลา ษอฤๅษี แล้วก็สอเสือเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นมาตรากบนะคะ นอกจากจะมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดแล้ว ยังมีปอปลา พอพาน ฟอฟัน ผอสำเภาเป็นตัวสะกดค่ะ สุดท้ายนะคะ มาตรากล นอกจากจะมีนอหนูเป็นตัวสะกดแล้ว ยังมียอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และรอจุฬาเป็นตัวสะกดค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะจะเป็นเรื่องของการผันอักษรค่ะ การผันอักษรนะคะจำเป็นจะต้องรู้เรื่องของวรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์นะคะจะมี 4 รูป 5 เสียงนะคะ จะมีรูปไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวาค่ะ ส่วนเสียงนะคะจะมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวาค่ะ สังเกตไหมคะว่า เสียงสามัญนะคะจะไม่มีรูปค่ะ อักษรสามหมู่นะคะ หรือเรียกว่าไตรยางศ์นะคะ มีด้วยกันสามหมู่นะคะ จะมีอักษรสูง อักษรกลาง และก็อักษรต่ำค่ะ โดยที่อักษรสูงนะคะ ผันได้ 3 เสียงค่ะ รูปและเสียงจะตรงกันนะคะ ส่วนอักษรกลางจะผันได้ 5 เสียง รูปและเสียงตรงกันค่ะ อักษรต่ำนะคะ ผันได้ 3 เสียง รูปและเสียงจะไม่ตรงกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ให้นักเรียนทบทวนความรู้นะคะ จากหนังสือภาษาไทยชั้นป.3 ในหน้าที่ 6 ถึงหน้าที่ 50 ค่ะ ในหนังสือนะคะก็จะมีเรื่องของสระ เรื่องของมาตราตัวสะกด แล้วก็เรื่องของการผันวรรณยุกต์นะคะ และให้นักเรียนนะคะทำงานที่ค้างส่งคุณครูกันให้เรียบร้อยค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ ทบทวนความรู้ จากแบบฝึกหัดที่คุณครูเคยให้ไว้นะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ